สวัสดีพี่น้อง ไปตรวจตับกันจ้า มื้อนี้เข้างานก็สิเที่ยงหรือจั่งใดค่อยว่ากัน ยามเช้า หนาบ่หนาจนรถเปียก ปกติก็ขี่จักรยานเฮ็ดงาน ป่านนี้ส่ำนี้กำลัง จัดโต๊ะบุฟเฟ่ต์ใกล้สิแล้วแล้วคันเฮ็ดงาน เก้าโมงกว่านี่เกือบเสร็จแล้ว แม่น้อยตรวจตับ สิบโมงสามสิบเนาะ มื้อนี้มีตรวจตับ เพราะว่าสองอาทิตย์ที่แล้วไปตรวจเลือดไปแล้ว พ่อใหญ่ก็อาทิตย์หน้า หมอนัดเบิ่งขา มีนัดผ่ารอบสองพ่อใหญ่ก็ได้ กว่าสิผ่ารอบสอง แม่น้อยรักษาแผลพ่อใหญ่จน ดีคักแน่จากร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่ยังบ่ทันได้ ดีปานใดแต่ ถือว่ายาไทยก็ดีเด้พี่น้อง เพราะว่า อยู่นี่เขาเจ้าบ่ค่อยมียาอันนั้นอันนี้เด้ ส่วนมากแม่น้อยจะสั่งเห็นบ่แม่น้อยจะสั่งในออนไลน์ให้ สั่งมาแต่เมืองไทยแล้วก็มาทาให้ แผลอื่นหม้องขาน่ะหม้องตีนน่ะว่าง่ายๆว่าหม้องตีนเนาะที่มันเลือดมันน่ะ เส้นเลือดมันอุดตันแล้วมันบ่มีทางไปมันก็เลยมา อัน ทะลุออกอยู่ตีนน่ะ เป็นแผลน้ำน้ำน้ำเหลืองไหลย้อยๆพี่น้อง อืม แต่ก่อนนี่เปียกมือเงือกมือเงือกเดี๋ยวนี้นะ แห้งแผลปิดไปแล้วสองจุดเหลือจุดสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ตอนนี้คือแผลปิดไปแล้วสองจุด เหลือจุดสุดท้ายที่ยังไม่ปิดสนิทแต่ก็ดีขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะค่ะ นี่คือจากยาไทยเด้ เพราะว่ายาเมืองฝรั่งบ่มีให้กิน ยาเมืองฝรั่งก็มีกินเกี่ยวกับ ความดัน แล้วก็อิหยังของเพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับแผลเลย แล้วก็บ่มียาทาแผลให้ ถ้าผู้ใดติดตามแม่น้อยมาแต่ที่แรกก็จะรู้เนาะ แม่น้อยก็ เอฟค่ะ เอฟออนไลน์ยามารักษาให้ แล้วก็ใส่น้ำมันใยไหมนะคะ ถ้าคือพอเลือดมันแล่นบ่ เส้นเลือดอุดตัน แล้วบัดนี้มันแล่นบ่สะดวก มันก็เฮ็ดให้แบบว่าน้ำน้ำเหลืองก็สิไหลออกทางแผลแม่นบ่ล่ะแล้ว อืมสมมุติว่าแม่น้อยทายาอันทาครีมให้มื้อนี้เนาะมื้ออื่นตื่นเช้ามายามมื้อแลงมานี่ มันสิแตกเกล็ดออกเป็นขวยลอกออกคือคราบงูนี่พี่น้องแม่น้อยก็ต้องใช้น้ำมันทาให้ให้ผิวมันมีความหล่อลื่นหรือมีน้ำมันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำเหลืองมันไหลออกหลาย มันก็เฮ็ดให้ผิวหนังมันแห้ง แตก ถอดเกล็ดคืองูเลยค่ะพี่น้อง ถ้าถ่ายเบิ่งมันก็ย้านบ่ผ่าน YouTube นำแหละ เพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบว่าเออ บางคนก็หวาดเสียวเนาะ แม่น้อยก็ต้องนั่งลอกเกล็ดนั่นออก แล้วก็ทาน้ำมันใยไหมลงไป แล้วก็เช็ดตรงบริเวณแผลทาแผลรอบแรกก็ทาแผลหมดเลยทาทั้งแผลทั้งขาคนนั่นแหละทาให้มันลื่น จากนั้นก็ใส่กระดาษเปียกเช็ดออก เช็ดออกเบิดแล้วแล้วก็ทานวดให้แต่นวดแรงบ่ได้การไปเรียนนวดมาก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องได้มารักษาให้พ่อใหญ่ถือว่านั่นคือคุ้มทุนมากที่สุดแล้ว ขาเราแต่ก่อนมันสิเป็นเส้นเลือดขอดแม่นบ่ที่เลือดขอดมะยองมะแยงมะยองมะแยง หลายๆแหล่ๆเส้นเลือดก็สิแหล่ๆตอนนี้เส้นเลือดขอด หายไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เออเส้นเลือดสีแหล่ๆนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะหายแล้วค่ะข้างที่เป็นแผลทะลุคือเส้นเลือดขอดเหลืออยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ ขาอีกข้างหนึ่งอะ เริ่มแหล่เริ่มดำตีนก็เริ่มดำพร้อมที่สิแตกเพราะว่ามันอุดตันเวลาผู้เฒ่าเส้นเลือดมันอุดตัน แม่น้อยก็ใช้วิธีการนวดที่เรียนมาแล้วก็ทาน้ำมันนะคะน้ำมันใยไหมที่แม่น้อยบอกเนาะ นวดให้ แบบว่าหม้องใดมันสิมันมันพยายามคือว่ามันพยายามหาหม้องที่เฮ็ดให้ให้ผิวหนังแตกทะลุออกมาเพื่อน้ำมันสิไหลมันแตกบ่ได้พี่น้องเพราะแม่น้อยพยายามนวดและพยายามรักษาบ่ให้แตก ก็ถือว่ามึงยังเฮ็ดหยังบ่ได้มึงยังสู้ยาไทยบ่ได้ยาไทยยังเก่งกว่าและในส่วนข้างที่มีปัญหาก็คือจากแผลสามจุดนั้นหายไปแล้วสองจุดแห้งแผลปิดสนิทแล้วค่ะเหลืออีกจุดสุดท้ายนะคะ และในส่วนที่ จุดอื่นที่มันอยากแตกนะพี่น้อง มันขึ้นจุดน้อยๆหนังมันแตกบ่ได้เพราะว่าแม่น้อยทาทาน้ำมันใยไหมแล้วก็ทายาเมืองไทยรัดไว้มันก็แตกบ่ได้มันก็ขยายแผลมันขยายเนื้อแดงๆออกเป็นวงกลมคือเหรียญบาทนี่แต่มันก็ไม่สามารถแตกได้ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ทาน้ำมันใยไหมไว้ แล้วก็ทายาไทยไว้ ยามยามแม่น้อยเลิกงานมานี่มันสิเป็นแบบว่าแผ่นคือจั่งแผ่นงูเลยค่ะมันต้องทาน้ำมันใยไหมแบบ ให้มันฉ่ำๆฉ่ำๆแล้วค่อย แซะออกเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด พ่อใหญ่ตอนแรกนี่ บ่อยากให้เฮ็ดบัดพอเห็นแล้วบัดนี้โอ้ยนางให้เฮ็ดบ่ปากบ่ติงตอนนี้แสบก็บ่ฮ้องอิหยังก็บ่ฮ้อง พอเห็นผลว่ามันได้ดีที่แรกก็ต่อต้าน ย้านแผลเพิ่นอักเสบมากกว่าหั้นจั่งซั้นจั่งซี้แม่น้อยบอกว่าคันว่าฉันบ่ฉันบ่เอาอิหยังออกมาเฮ็ดให้เธอตายดอกเพราะฉันก็ต้องการให้เธอดีนั่นแหละเธอก็เชื่อฉันแหน่ยาไทยน่ะเธอสิรอยาเมืองนอกยามใดสิได้ใช้ เห็นบ่ ทุกมื้อนี้โอ้ยบอกว่ามานั่งเตียงฉันดูฉันสิเฮ็ดแผลให้เพราะว่าไปนั่งเตียงเลาแล้วแม่น้อยเฮ็ดบ่ได้มันบ่ถนัด แม่น้อยเลยให้เลามานั่งเตียงแม่น้อยแล้วแม่น้อยนั่งอยู่พื้นค่ะ เอาขามาวางไว้ขัดสมาธิเฮานั่นเทิงขาเฮานั่นเอาตีนเลามาวางไว้เทิง ขาขาเฮาเทิงขัดสมาธิเฮาเฮาก็เฮ็ดง่ายมันก็แซะง่าย ซุมื้อนี้เอิ้นเฮ็ดแผลนี่เว้ยก้องไก่ก้องก้อยมาบ่มีเถียง แนมมือเฮานี่บางเทื่อนี่เต็มผ้าขนหนูเกล็ดมันถอดออกน่ะ คือมันอยาก มันอยากแตกเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดมันอยากออกหลายๆเลยแล้วมันออกบ่ได้มันสู้ยาไทยอยู่อันนี้ก็ภูมิใจว่าภูมิปัญญายาไทยเฮาบ้านเฮามันดีเนาะพี่น้องเนาะของบางอย่างมันก็ดีของบางอย่างก็เมืองนอกนั่นแหละมันก็เมืองนอกลางอย่างก็ของเมืองไทยก็ดีมันก็และเขาเขาว่าหยังลางเนื้อชอบลางยามันบ่ล่ะก็รักษากันไป ถ้าเบิ่งอาทิตย์หน้าเพิ่นไปหาหมอหมอสิว่าจั่งใดหลังจากเห็นแผลแล้วแล้วแผลก็สะอาดพร้อม ตอนนี้ใช้อยู่น้ำมันใยไหมเบตาดีนล่าสุดก็คือผงวิเศษถ้าผู้ใดติดตามกัน ถ่ายทอดคลิปของแม่น้อยแม่น้อยสิเฮ็ดเป็นขั้นตอนเป็นสเต็ปสเต็ปให้เบิ่งอยู่แล้วค่ะต้องติดตามเบิ่งย้อนหลังเพราะลงให้เบิ่งซุมื้อเนาะ ในส่วนของพ่อใหญ่แล้วก็เพิ่นสิได้เข้าคอร์สนะคะ เข้าคอร์สเอ่อ หยุดยาสูบ แต่ว่าก็คงสิค่อยๆเป็นค่อยๆไปล่ะค่ะชะลอชะลอลงสิไปหักดิบบ่ได้ดอกคนสูบมาตั้งแต่อายุสิบหกจนสิแปดสิบ แม่น้อยก็บอกเพิ่นอยู่เธอบ่จำเป็นต้องหยุดไปเลยดอก ก็เอาแค่ว่าสมมุติว่ามื้อนี้สมมุติว่ามื้อนี้เธอสูบห้ามวน เธอก็ลดลงสี่สามสองแล้วก็มื้อหนึ่งเธออาจจะสูบอยู่มวนสองมวน สูบครึ่งมวนแล้วก็ดับไว้จั่งซี้แล้วก็มาสูบใหม่ แต่ว่าล่าสุดอาทิตย์นี้นะคะหมอโทรเข้าโทรศัพท์แม่น้อย พอดีวันจันทร์แม่น้อยบ่ได้เฮ็ดงานแม่น้อยก็เลยให้เพิ่นรับโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นให้เบอร์ไว้สองเบอร์เนาะเบอร์บ้านกับเบอร์มือถือแม่น้อย ที่แรกว่าแม่นหมอแม่น้อยโทรมาเอ้าถามไปถามมาไม่ไม่ฉันจะคุยกับอั่นพ่อใหญ่ว่าซั่นโอโอเค ก็เลยให้เพิ่นคุย เป็นการที่หมอ เรื่อง ยาสูบค่ะ หมอเรื่องยาสูบโทรมาบอกเพิ่นแล้วก็สิเริ่มวางแผนแล้วสินัดเพิ่นไปพบแล้วก็สิค่อยๆจัดการไปตามสเต็ปนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มหายใจ หอบอะค่ะหอบบางเทื่อเนาะคนคนมันเฒ่าแล้วอะพี่น้อง แปดสิบแล้วเนาะสิแปดสิบแล้วมันก็ยังว่าแหละบัดนี้เขาไปตรวจปรากฏว่าเพิ่นหอบเพิ่นเมื่อยเป็นบางเทื่อหมอก็เลยให้ยาพ่นมาแล้วล่ะแต่เพิ่นบ่ได้ใช้ เพิ่นก็ยังไว้วางไว้อยู่ยังบ่ได้แกะกล่อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ถึงขั้นนั้นก็เลยว่านี่แหละน้องไผ่เจ้าก็แบบนี้แหละเขาให้ยาพ่นจนน้องไผ่เจ้าน่ะขาดยาพ่นบ่ได้ ต่อไปก็เป็นไหนบัดนี้ตอนนี้แฮ่งหนักก็เลยว่าจั่งซี้ ก็คิดเอาแล้วกันเจ้าอยากอยู่นำข้อยเจ้าก็ดูแลตัวเองข้อยก็มีหน้าที่แค่สรรหายามาช่วยเหลือในบางอย่าง ยาบำหลอกบำรุงอิหยังจั่งซี้เดะตอนนี้พ่อใหญ่กินยามื้อละ สี่เม็ดนะคะ สี่หรือห้าเม็ดวะตอนนี้แต่ก่อนกินสามเม็ดนะคะสามอย่างรู้สึกว่าไปหาหมอมาเที่ยวหลังนี่หมอเพิ่มยาให้อีกเนาะ เพิ่นก็มีกินเช้าแลงของเพิ่นแต่นี่ก็อย่างว่าแหละคนเฮามันเฒ่าแล้วเนาะพ่อใหญ่เลาบ่เคยป่วยเลยเด้พี่น้อง ไม่เคยป่วยเลยนี่เพิ่งมาปีนี้แหละ ที่ว่ามียาเข้ามาในบ้านนี่ปกติบ่มีเลยบ่มีเลยมีแต่แม่ใหญ่น้อย ก็ค่อยๆเบิ่งค่อยๆประคองกันไปผลตรวจตับแม่น้อยสิเป็นจั่งใดเพราะว่าทุกครั้งที่มาตรวจตับนี่ข้อยก็เจอหมอ <laughs> สู้กับหมอตับนี่เถียงกันตลอดนะคะ มื้อนี้สิผ่านอีกบ่พอตรวจล็อตใดนี่บ่มีผ่านต้องกลับมาตรวจซ้ำ สิฆ่ากันกับหมอโรคตับ ข้อยเองก็ได้แม่น้อยได้เป็นไวรัสตับอักเสบบีตั้งแต่เป็นสาวค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเลยก่อนแต่งงานเลย มันก็เลยมีปัญหาไวรัสตับอักเสบตลอดจังซี้นะมาอยู่นี่อาการมันกำเริบหมอก็เลยรักษาก็เลยรักษาต่อเนื่องยาวนานนะคะ ไวรัสตับอักเสบบีในส่วนที่แม่น้อยเป็นเนาะค่ะตอนนี้ สำหรับ ผลสิเป็นจั่งใดเราค่อยเบิ่งต่อไปไปหาหมอก่อนเรียบร้อยกลับบ้านเฮาบัดนี้ บ่ได้เถียงกันกับหมอตับแล้วพี่น้องส่วงวะมื้อนี้ สาเหตุที่บ่ได้เถียงกับหมอตับเพราะว่าก่อนแม่น้อยจะมาแม่น้อยไปเจาะเลือดอยู่ อำเภอตัวเองเก้าหลอดบางสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วก็ส่งผลมาหา หมอ เมื่อไปเจาะเลือด เว้ากันกับพ่อใหญ่อยู่ ซักกับหมอสิได้เถียงกันอีกแล้วมั้ง หลังจากตรวจเลือดแล้วเนี่ยมาพบเขานี่ได้กัดกันอีกแล้วเถียงกันเรื่องตับอีกแล้วเนาะว่า แบบมาฮอดมื้อเช้านี่มานั่ง หมอเปิดประตูออกมาต่างคนต่างจำกันได้หัวใส่กัน <laughs> หมอก็หัวแม่น้อยแม่ก็หัวเพราะว่า มันน้อยดอกคนไข้สิเถียงหมออันนี้เถียงเนาะเที่ยวที่แล้วตรวจจั่งใดก็บ่ผ่านจั่งใดก็บ่ผ่านจนว่าเธอสิผ่าเอาตับฉันออกไปเลยบ่เธอสิได้บ่ต้องมาเจ็บตัวหลายรอบซั่นหมอก็เลยหัวขวัญ มื้อนี้หมอเลยว่าวันนี้ฉันบ่ได้ผ่าตับเธอดอกซั่นหมอนี่หมอก็เลยหยอกแม่น้อยว่า ฉันบ่ได้ผ่าตับเธอออกมาดอกเด้อมื้อนี้เพราะว่าผลตรวจตับเธอดีมากว่าซั่น เธอ control ได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจฮ้วย อีหลีอยู่บ่ได้ว่าจั่งซี้เลยถามหมอกลับคืนมาว่าใช่ๆๆทำไมรอบนี้ เธอ control อั่นตับเธอได้อย่างดีเลยบ่มีปัญหาบ่มีติดเชื้อบ่มีหยังว่าซั้น ต้องมื้อนี้บ่ต้องตรวจด้วยเครื่องมืออิหยังสักอย่าง แต่ว่าอีกสามเดือนจั่งสิตรวจอีกเทื่อหนึ่ง แล้วหมอก็ถามว่า <coughs> ได้ไปเที่ยวไสบ่ ได้ออกนอกประเทศบ่ เพราะว่าไวรัสตับอักเสบบีนี่มันสิรับเชื้อง่ายค่ะ เพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคมันหลาย หมอก็เลยอยากตรวจให้มันแน่ใจ แล้วก็ถามข้อมูลไว้เพื่อในผลตรวจข้างหน้านะ จะได้วิเคราะห์ถูก แม่น้อยว่าบ่ได้ไปไสดอก อยู่แต่ในบริเวณจังหวัดเจ้าของนี่แหละ อยู่ในแถบนี้ เพราะฉันบ่ได้ไปไสช่วงนี้หลังจากตรวจตับรอบที่แล้วว่าซั้น หมอก็เลยว่าไวรัสตับของแม่น้อยน่ะมันต้องตรวจแล้วก็ control แล้วอนาคตต่อไปข้างหน้าเราอายุยิ่งหลายยิ่งตรวจบ่อย เพราะว่าบ่อยากให้มีปัญหา หมอก็เลยว่าระบบขับถ่ายเธอโอเคบ่ ก็เลยว่า ก็เลยหมอฟังหมอว่าอาจจะเป็นไปได้จาก <coughs> เธอลดน้ำหนักนำ แล้วเธอก็กินยาเบาหวานนำ มันจะอาจจะท้องเธอแบบว่าลางมื้อก็ปกติ ลางเทื่อก็ท้องอืดจั่งซี้นะ ก็คือซึ่งมันบ่ได้เกี่ยวกับตับ หมอว่า ถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่าตับติดเชื้อก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อ แต่นี่บ่มีปัญหาเรื่องตับ ท้องก็บ่ได้อืด มาจากสาเหตุของตับ เพราะว่าหมอตรวจแล้วหมอก็ขอเบิ่งยาที่แม่น้อยกินเนาะ แม่น้อยก็ให้เบิ่งหมอว่าโอเคบ่มีปัญหาอีกสามเดือนเจอกัน โอ๊ยบ่มีปัญหาแล้วเนาะ ดีใจที่ตัวเองกิน ดีใจที่เจ้าของรักเจ้าของขึ้นพี่น้อง ก็เลยกินตัวนั้นเสริมอาหารเสริมแหน่อิหยังแหน่ มันก็เฮ็ดให้ตับเติบเราดีขึ้น สุขภาพเราดีขึ้น ถ้าร่างกายเราอ่อนแอปึ๊บ ไวรัสตับแม่น้อยก็กำเริบโลดเดะ สังเกตได้เลยคันไวรัสตับแม่น้อยกำเริบนี่คือสิเมื่อย นอนบ่เพียงพอ สิเป็น เป็นเมื่อย เป็นมีแต่อยากนอนก็อยากนอน มี มีแต่อยากนอน ซึ่งการอยากนอนของโรคตับกับการอยากนอนของโรคซึมเศร้ามันแตกต่างกันค่ะ ความรู้สึกมันสิต่างกัน แม่น้อยจับสังเกตเจ้าของได้แล้วนะ วิตามินเรากินเพียงพอนำแหละพี่น้อง เรากินวิตามินเสริมเพียงพอนำร่างกายเราก็ firm ขึ้น เมื่อร่างกายเรา firm ขึ้นความแข็งแรงภูมิต้านทานเราก็มีหลายขึ้น ถึงแม้นเราสิพบปะผู้คนในร้านอาหารจั่งซี้เราก็บ่ติดอิหยังง่ายง่ายจั่งซี้นะคะ เพราะว่าคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบนี่มันสิติดเชื้อไวเดะ อีกนิดหนึ่งนี่เพิ่นก็กระเซาะกระแซะโลด มันเกี่ยวกับภูมิต้านทานเรานำ ก็ถือว่าเจ้าของเดินมาถูกทาง ตอนนี้ก็กำลังกลับไปทำงานนะคะ พ่อใหญ่ถามว่าสิแวะบ้านเอาจักรยานบ่ บ่ ไปส่งโลดขี้คร้าน แล้วมื้อแลงก็มารับข้อยสิได้ไป อั่น ซื้อกับข้าวเลยเทื่อเดียว มื้อนี้มันวันพฤหัสแล้วว่าซั้น มื้ออื่นเลิกงานมาก็สิได้กลับบ้านมาพักผ่อน แม่น้อยก็หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เฮ็ดงาน จันทร์หยุดเนาะช่วงนี้ ปรับเวลาเฮ็ดงานใหม่ มาแต่ได้สองอาทิตย์ยังบ่ลึงพี่น้อง ยังเป็นบะเลิงบะลางอยู่